แมวล่าแมวล่าสวัสดีจ้ามาแล้วมาแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่ทีม ตอนแรกไม่ได้ไลฟ์เพราะว่า ไปไหว้ไปร่ำถวายนะคะ ก็เลยได้ฝ่าวแต่งตัวที่จริงก็น่าสิแต่กำลังสิตั้งกล้องไลฟ์สดแล้วเด้ ผู้ทักลงกลุ่มนะคะ ว่า รำถวายก็เลยฝ่าวแต่งตัวเลยนะคะ ก็เลยบ่ได้ไลฟ์ เป็นคลิปอยู่จ้า ฝ่าวบักคักหนึ่งนะคะ ย่านแต่งหน้าบ่ทัน มงกุฎไม่ถูกใจนะคะ จะทำใหม่ จะสั่งทำใหม่ มาแล้วมงกุฎไม่ค่อยสวยถูกใจ ไม่ค่อยถูกใจปานใดก็เลย ขายต่อแล้วนะคะ ขายต่อมงกุฎแล้ว <laughs> ก็สิใส่มงกุฎอันเก่าไปซะก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพี่สมชาย ที่ใส่ไปรำถวายบ่นะบ่จ้ะ แม่นค่ะ พี่เห็นเหรอ แม่นค่ะ อันนั้นล่ะค่ะ บ่ค่อยถูกใจปานใดก็เลยขายออกแล้วนะคะ ขายแล้วก็จะสั่งเฮ็ดใหม่นะคะ ถ้าบ่มีคนซื้อก็สิเก็บไว้ใช้ แต่พอดีมีคนซื้อต่อก็เลยโอเคขายออกค่ะ ก็เลยจะสั่งทำใหม่ จะหาหลายหลายร้านนะคะ ให้พี่ๆในวงเลือกช่วย เพราะว่าตัวนี้โครงเหล็กมันบางเกินไปมันหักไว อีหล่าเน้นใช้งานได้โดนพร้อมนะคะ เพราะว่าบ่อยากสั่งหลายเทื่อ มงกุฎสั่งหลายรอบแล้วนะคะ ก็เลยบ่อยากสั่งอีก พอแล้ว อยากสั่งแบบที่ใช้ได้โดนโดน ก็งามอยู่นะ งามอยู่ค่ะ แต่ว่ามัน มันบางไปนะคะ ลวดบางโพด เป็นตาหักไวโพดนะคะ เดี๋ยวอ้ายเอาเหล็กเส้นออกเฮ็ดให้รับรองแข็งแรงทนทานสิบปี โอ๊ยหนูสิกล้าใส่ให้บ่น้อ ย้านเขาเจ้าสะออนคันใส่ถึงเวที คริสตัลนี่คือคริสตัลที่ใส่มงกุฎนี่คือพี่ต้องใส่เกรด Z ให้หนูเด้ บ่ใส่บ่ใส่เกรด A นะคะใส่เกรด Z บอกไป สวยแท้อะ ยิ้มยิ้มถึงใจตี <laughs> อุ้ย ตั๊กแตนหน่อย เบิ่งจางฟางฟ้า แม่ฟ้าทางอีสาน บ้านนี้เจ้า อยู่จังหวัดไหนตอนนี้แสดงอยู่ที่ จังหวัด จังหวัดอะไรวะ เจ็บท้องอ่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะอยู่ศรีสะเกษอยู่ เอ่อ ซุ่มย่างยังซุ่มหน่อย ถ้าอีกบ่โดนจะกลับมาหาหน้ามน สวยนะว้ายขอบคุณค่ะ อุ้ยตอนนี้น้องเจ็บท้องมากเลยอะ นั่นเป็นวันสวัสดีค่ะคุณกิสุธิพ พี่บลูสกายนะ พี่สุทัศน์รจพงศ์ เมื่ออ่านมาสิเบิ้งหนังนะคะติดหนัง ในซีรีส์ที่จริงแล้ว ก็เลยว่าโอ๊ยมันไลฟ์สดดีกว่า นั้นเป็นไปเป็นลายตา อายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ Thailand of ลาว of ลาวคืออะไร
เอาทำไมทำไมไม่ลองใส่มงใหม่ล่ะ
มงใหม่อะไรมงใหม่อยู่กับ นู่น
ขายเรียบร้อย
ขายแล้วเรียบร้อยค่ะ
มาเชิญอะไรนะ ทำไมอยากได้
สับยาง
แต่ยางมันบางมันบางมันบางของเลย
มันบางมากเนี่ยเอาของเอามาดูหน่อย เนี่ยเห็นไหมเหล็กมันจะคนละแบบกันเลย โอ้โห ของหนูหลวดซะ
ไม่มันเป็นลวกคนละเบอร์
อยากได้แบบนี้แบบแข็งๆอ่ะแข็งแรงดี
แต่มันแพงแค่นั้นแหละ
อันนี้จักบาทนะ
สามพันเก้า
สามพันเก้า
มันแล้วมันแล้วแต่ลายด้วยมันแล้วมันแล้วแต่ลาย ยก มันแล้วแต่ลาย
ถ้าใส่เนาะ
มันแล้วแต่ลาย
อะ
มันสิลายมันคือการเป็นแบบของที่เออเลยสิมันจะเป็นสี่พันจังสิ มันแล้วแต่ลาย
น้องไม่เอาถึงขนาดนั้นหรอกน้องเอาแบบ เออทนทนทานทานให้แน่
ฤดูกาลว่าสิซักไหม มีฤดูกาลจะสีซักไหม
ว่าแม่นสิเห็นอันถึกใจตอนปิดวงคุณบอกของหนู สัวสิพออันถึกใจจากของ เดี๋ยวจะให้พี่เน่พี่เน่ สามารถไหม เรื่องซอยได้บ่ จะหาหลายๆร้าน พี่เปา หนูสวยปะ อุ้ย
ภูวดลนั่งฟังแล้ววางภายในจิตใจ
อุ้ย
ให้สีก็ยัง
คันบ่ตัว
จึง
สวยคันบ่ตัว
หน้าตาดีแท้ๆแท้ ข้าพเจ้าเองที่จะมาภูวดล ได้พบพ่อเมืองที่เรามาบ่ทันหลายฟ้าหลายปี ประชาชนในอยู่ดีกินดีเป็นไปด้วยความสุขสำราญความนั้นไทย
โอ๊ย เอาขึ้นดีกว่า
เราสองคนกับเฮ็ดเปรียบเสมือนนกเหลวปลามาแสงเดือนแค่สิไปวันนี้กับวัน
งามแท้ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
ที่บ่มีสิทธิ์ได้กับบุญหมายอันนี้คุณพ่อมีเป็นบ้านและเป็นความเชื่อที่สุดในโลกที่ว่าน้องคิดว่าเฮาได้
ปวดบาง
โอ้น้อ ดีครับ เจอคนสวยน่ารักที่สุดอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ คุณพี่ลำปัง คลับไทยแลนด์นะคะ สวัสดีค่ะ แต่ละมื้อมีแต่ได้เฮ็ดว้าวกับเซ อีกครึ่ง อีก เหลือฉากกลางแล้วก็ เหลือฉากกลางแล้วก็ เต้ยเข้านะคะ ก็สิขึ้นเลย โอ๊ย ลมคือแรงแท้ลูกพี่
อืมอยากให้เธอ
สวยแถมร้องเก่งด้วยอะ ว้าย ขอบคุณค่ะ บ่ได้กันคิ้ว คิ้วมันเลยแบบ อันนี้นะคะ เพราะว่าหนูสิไว้คิ้วใหม่ คิ้วอีหล่ามัน บ่คือไทบ้านไทหมู่นะคะ ก็เลยสิไว้แล้วก็กันใหม่ แต่ละมื้อมีแต่ได้เล่น อุ๊ย ใครทาอะไรหอมจังเลย น่ารักแบบนี้อย่าเพิ่งมีแฟนนะ เอาไว้ดูนาน ๆ บ่มีผู้ใดมาจีบหรอกค่ะ แม่นปานนี้ <chuckles> ไผสิมามักอีหล่า พี่ซิน พี่ซิน ทำไม
การอ้อยเป็นโคตรละล่ะ ได้เงินยากอยู่เด้อบอกเป็นบ่ล่ะ
ได้อยู่แต่ได้นานได้
ใช่
เราบ่มีเงินจ่ายบ่
เป็นหนี้นางหลายขนาดหลายอยู่
ดีแล้วแล้วซื้อพอข่อยหนูเอาไปหนูก็บ่ได้
ฮะ ได้กันนะ ยาอยู่แต่หนีนางหลายขนาด
ถ้าเรา บ่จ่ายหนูสิไปเอานำครูไก่ ก็ยังว่าเพิ่นเป็นแม่น <laughs>
แต่ว่าแต่ยังบอกว่าจะซื้อไม่แข่งหลาย
เออ เลาสลับมื้อใส่เดะ อาทิตย์หนึ่งมีตั้งเจ็ดมื้อพู้นแม่ เลาอาจสิใส่ เดือนหนึ่งมีตั้งสามสิบวัน อาจจะใส่แบบโมงละวันอย่างเงี้ย
ๆขายต่อไปเท่าไหร่
สามสิบ
สามพัน
แล้วซื้อเบิดเลย เนี่ยน้องสาวข้างนำทำนางลงจะเรื่องมาเสียหน้าเด็กๆพี่อยากไปจีบกลัวหนูไม่เอา อย่าจีบหรอกค่ะ หนูเป็นแมนนะคะ หนู หนูไม่ จักสิว่าจั่งใดดอก ย้านอ้ายย้านหนูบ่จีบดอก อาแพงเบิ่งแยงกันจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่งหน้าตลอดเลยเมื่อไหร่จะขึ้นเวทีครับ เหลือฉากกลางแล้วก็เต้ยเข้านะคะก็สิขึ้นฟ้อนเลย มีแฟนยัง มีแฟนยังครับ แม่ไม่ให้มีนะคะ นี่เด้น้ำ อีแม่บ่ทันให้มีจ้า เพลียมากเลยตอนนี้
กันยังไงอ่ะว่ามันให้มันวิ่งเท่าไหร่วิ่งเท่าไหร่
อะไร ฮะ
ไม่ขาดครับว่าอย่าเพิ่งไปเอาอะไรนะ
หนูก็จะสั่งใหม่เลย
สั่งเอาแบบเอาเอาเอาแบบ ลายอ่ะ ก็จะเอาลายนะ เอาลายแบบไหน
หนูบ่บ่เน้นลายก็ได้ขอแค่แบบแข็งแรงแล้วก็ดูโอเคก็โอเอาแล้ว
ถ้าแม่ชอบลายหินนะตอนเราเอา
ตามงบเจ้าของนี่มีแม่แม่ก็เลยบ่ได้อยากได้แพงปานนั้น
ถ้าแบบเป็นเล็กสวยต้องเป็นว่าไง มันแบบบีบีไม่เออนี่ไง
อยากได้เหล็กดีดีแหน่บ่แม่นแบบก๊อกแก๊ก
ลายแบบนี้สวยนะแบบออกแบบ
มื้อนั้นหนูถามก็บ่มีผู้ใดบอกหนูจักคนหนูก็สั่งเอาเองเลยแหล้ว
ก็โซ่ของเองมีนะ
ตัดสินใจมื้อเดียวสั่งเลย เรียบร้อยโอนไปแล้วพันหนึ่ง
แล้ว
มันอยู่ในเฟซบ่ ตอนนี้อายุกี่ขวบ อายุสามขวบค่ะ ยี่สิบปีนะคะ พฤษภาสิ้นเดือนพฤษภาก็สิยี่สิบเอ็ด จะยี่สิบเอ็ดแล้ว พี่อยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้แสดงอยู่ที่
เศษซอย
ยางชุมน้อยนะคะศรีสะเกษ เบิดเลย
ได้ไหม เรื่องเก่าไปขายให้อ่ะ เรื่องเก่า พ่อไม่อยู่ในหลังเนี่ย
สวัสดีค่ะน้อง สวัสดีค่ะพี่นีน่าแล้วสาวไต้นะคะ สวัสดีค่ะ
แต่ทำไมไม่ใส่ทางเข้าแล้วก็ใส่วะ
ไม่ได้เรียนต่อเหรอ จบม หกแล้วค่ะบ่ได้เรียนต่อค่ะ เพราะว่าบ่มีคนส่งเรียนนะคะ แล้วก็ออกมาหาเงินนะคะ มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ก็เลยไม่ได้เรียนต่อนะคะ
หาเงินเก่ง
ฮะ
คือมันหาเงินเก่ง
บ่ได้ยินดอกแม่บอกอิหยัง
มันหาเงินเก่งอยู่มันได้มือหนึ่งมือละสามร้อยพิเศษ
ค่ะ
หาเก่งกับค่ะใส่เก่งหา ใส่มือละสามร้อยจะซื้อมือละห้าร้อย
สุดยอด ใส่เก่งกว่าหาเก่งบ่ เขาเอิ้นคนหา คนใส่เงินเป็นไง เหมือนเน่าเลยค่ะ กำลังจะนอนแล้วสู้ๆให้กำลังใจครับ อุ๊ยขอบคุณนะคะ สวัสดีครับคุณน่ารัก สวัสดีค่ะคุณพี่สมชายไม่เป็นไรนะคะสู้ๆอุ๊ยขอบพระคุณนะคะ พี่นินาวสาวใต้นะคะ หัวใจแรก เป็นหยังค่ะบ่ได้ซีเรียสนะคะ ถ้าบ่ได้เรียนก็บ่เป็นหยัง แรกแรกก็นอยอยู่นะคะว่าบ่ได้เรียน แต่ว่าแต่ก็เข้าใจในสถานการณ์นะคะ เราอาจจะประสบความสำเร็จคนละแบบ ก็ได้
ยังโหดอยู่เนี่ย
เหนื่อยไหมคะ อุ๊ย ดึกแล้ว เมื่อยก็สู้คือเก่าล่ะค่ะ เซาเมื่อยก็ดีขึ้นแล้ว ถ้าเซา ถ้าเมื่อย เซาเมื่อยคราวเดียวก็เซานะคะ
การงาน
ถ้ามื้อใดเมื่อยเมื่อยก็คือ
แต่
กินหลายหลาย หนูสิเป็นคนกินหลายยามหนูเครียด
หรือยัง
สู้สู้คือกันเด้อค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่ให้กำลังใจนะคะ สู้สู้
เจ๊บอล
ขอบคุณนะคะ น้องอยู่วงไหน อยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ
พญานาค
มาเพิ่งมาค่ะ ติดตามแล้วนะ อุ๊ย ขอบคุณนะคะ จ้า เนี่ยพอดี แล้วก็สิใส่เครื่องประดับนะคะ
ผู้อามาดอนผู้หน้าตาดี ลูกเมียก็ท่านได้มีเป็นดีคนบ่ใส่พาลูกชายของเบาพระเจ้าค่ะ
เวลาคนเราเป็น
ก็เพราะความจน บ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ
นี่แบบไหนเนาะที่เป็นพ่อของมาสอนนะ ที่เป็นสี่เลยค่ะ
และความพ่ายแพ้
พระองค์ที่พระคุณของเสด็จเสด็จพ่อ
ก็บ่ได้แปล
เพื่อเป็นพ่อเป็นเสียที่มาเกิดมา
ว่าต้องหมอง มน
แต่ที่ใจมาอยู่กับมา
หมอลำเสียงแคนเสียงพิณ
เอามาคือว่า
เป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน
อันที่ว่ามาเป็น ที่ หรือว่ามาแจกที่การเรื่อง
บ่ลืม
ยังนำเป็นพ่อเป็นแม่พ่อเป็นที่เดินที่อยากเป็นพ่อ
ความจน
เป็นอย่างนี้
เมื่อก้าวพ้นความ
ถ้าอยากกินยังบอกพระเจ้าค่ะ
แถมยังเพคะมอมฉันโซเหลอยู่เพคะ
กินยัง
มื้ออื่นก็สิไปนาจะหลวยนะคะ ไปอุบลนะคะ
ถามแต่พอมีอย่างคิดอยู่สันบ่
พ่อแม่พี่น้อง
หม่อมฉันคิดอยู่เด้เพคะ
ค่ะพ่อแม่เอฟ
คิดยัง
ซี
คิดว่า
ใกล้อยู่ไสมาเบิ่งแล้วก็มาให้
คือว่า
คิดว่า
กำลังใจนำแหน่เด้อจ้า
กินอย่างน้อยเนาะ
คิดซี่คิดซี่ค่ะคุณ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอสเปรสโซ อาราบิกา โรบัสต้า กินกาแฟมันคืออยากนอนคือเก่าบัดนี้
เขียนคิวให้เรา
มื้อนี้จะใส่
โอ้เสด็จพอ
ทาหน้า
เสด็จพ่อวันนี้มีเรื่องจะมาทูลเสด็จพ่อกับเสด็จแม่เด้อพอมีเรื่องจะบ่ดีเสด็จพ่อบ่แม่นเรื่องยาก วันนี้ลูกได้ยินว่าจะทำดอกไม้สวยงามงามอย่างเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ครับเสด็จพะยะค่ะ เพชรบ้านที่
โอ้งามงามงามป๊าดเราจะได้ใส่กางเกงในปานซุปเปอร์แมนแหม
เอามันก็มีเอกลักษณ์ที่เอามาดอน
แต่ว่าคนมีเราเป็น อีกบาท
อ่ะ
ซักเป้านี่หมอนี่นี่
ซักเป็นอยู่บ่ได้หน่อย
โอ้ยซักเป้ามือเดียว
อ่ะ
มือหนึ่งเนี่ย
นี่เอาซักกับเบิ่งเนี่ยสั่น
เอาซักกันไปเบิ่งกันนะ พี่สาวนอนใส่ เอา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  เอาเอา
โอเคค่ะพี่น้องคะขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย
ขอตัวเลยพอ วันนี้ผมขออนุญาตครับอาจจะนำอามาออกไปในมาพี่น้องที่ของท่านขอ
เป็นเรื่องราวที่เป็น เป็น
ได้บ่แม่บ่ว่าเลยค่ะแต่ว่าข้อยก็บ่พากันอยู่วัดอยู่บ่ได้
โอ้พระมเหสีตั้งพระไทยเลยพระเจ้าค่ะสร้างแล้วถึงพากันมากพระเจ้าค่ะ
บ่ได้เฮ็ดย่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
อุ้งอิง ให้นาทีมาตลาด
ขอบคุณค่ะขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะคะ
คิดแล้วอยู่เพคะ
บ่มีหยังดอกค่ะสิหลับแล้วตอนนี้มันอยากนอน
ไปบอ
โอเค ดูแลเจ้าของดีๆเด้อ ปังๆน้องสาธุขอบพระคุณนะคะพี่พิมพ์ค่ะ ฝันดีเด้อค่ะ
อาจารย์เชิญ
ตอนนี้คือสิหลับแล้วนะคะ ขนาดไปซื้อกาแฟมากิน ก็ยังสิหลับ
ไปอามาตย์รอพบปากไปเดินทาง
มื้อนี้นอนตื่นห้าโมงครึ่ง โอเคค่ะ
เช่นนั้นเชิญพระองค์ทั้งสองประทับพระวรกายพระยาค่ะ
บ๊ายบายนะคะ